ได้แดวูมาหนึ่งตู้นะครับ45
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 37 และขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 45 ต้นทางจากสถานีกลาง Krungthep Apiwat สุดปลายทางสถานี Su-ngai Kolok และสถานี Padang Besar ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
<laughs> โอ้ตามเวลาเป๊ะ <laughs> ครับ ตามเวลาเป๊ะ เดี๋ยวไปดูแผ่นอันนั้นเลยไหมพี่เมธ
ฮะ
ไปดูแผ่นอันนั้นเลยไหมฮะ
ไปหายกล่องอยู่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวผมหาแบบ
ฮะ
ผมจำได้ว่ามันอยู่ไอ้เก้าอี้แดงตัวสุดท้าย
ฮะ
เนี่ยมันมาพิงกระชาน
มีอันเดียวหรือว่าไง
อันเดียวอะ
เนี่ย
เดี๋ยวผมไปดูก่อนแต่จำได้มันอยู่แถวๆเก้าอี้แดงเนี่ย
กลางคืนกลางวันไม่ได้
ครับ
คืนไม่คืน
ตอนนี้มันเด่นไปหน่อย
ที่เดินคืนไม่คืนกลางวันได้
นั่นนะฮะ
เอาแกล้งมันไม่ได้